ถ้าพลาดมันจะนานนะแต่ถ้าแบบเล่นแบบ
โอ้โหเล็กโต
ไม่ค่อยพลาดมันจะแป๊บเดียว ไม่เลยฮะลงครั้งแรกเป็นทุกตี้ฮะยังเล่นไม่รู้จุดไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เราผ่านได้ฮะ ตรงนี้เกตลิงเปิดตีสามได้เลยครับ
ไม่คีร้อยว่ะ
โอ้ยโดนล็อกเทสกูโดนเทส
อยู่ตรงไหนของโลกวะน่ะโอ้
เอ้ยอยู่ขวาครับขวาบอสอยู่ขวาบอสอยู่ขวาบอส
ยยิงละยิงละแล้วโอ้ยลองยิงละค่ะ
สวยสวย
ไม่ไหวว่ะยิงหน้าอกแม่งมันไม่จุดอ่อนร้อยอ่ะ
ไม่เป็นไรไปใกล้เดี๋ยวมาใต้ตีนบอส
ไอ้เหี้ยอยากจะจับบอสมาอยู่กับพื้นแล้วก็ยิงแม่งไงไอ้สัตว์
ได้ปะล่ะ ลากคอมาลงมา
เนาะ เออไอ้เหี้ยสูงเกินกูจะยิงไม่โดนอยู่แล้ว
จริง
อุ้ย กูไม่แม่นอะไรขนาดนั้นไอ้ห่า โอ้ยไอ้เหี้ยหนูท่อ
อ๋อ
หมอครับหิวหน่อยหมอ เจ็บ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  ยิงอ่ะเป็นต้านเลยยืนเป็นบอยแบนด์เลย เฮ้ยเราสุดท้ายเราท้ายเราท้ายเอามัน
สวยสวยทำ damage สวยมากทำ damage สวยมากสวยมากสวยมาก
สวยสวยไว้จัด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 
สวยงามมากสวยงามมากสวยงามมาก
เฮ้ยเหี้ยไอ้หนูพี่เฮ้ยทำไมหนูมันไปเอากูไปเอาแรงงานมันไปเหี้ย
ไม่เอาไม่ดีมาทำไมเล่า
เฮ้ยเหี้ยไอ้หนูผี น่าจะมีโล่เนาะไอ้เหี้ยโล่ในทีมอ่ะตบแม่งให้มันไปตามโล่เนาะ
ไม่คุ้มไม่คุ้ม damage ไม่คุ้ม
เนาะ
ใช่ใช่ damage ไม่คุ้ม
เฮ้ยเทสยิงหลังก็ติดจุดอ่อนดีนะ
ติดใช่ป่ะยิงข้างหลังดิเออ
หลังมันอ่ะตรงปีกอ่ะเออ
หมอโฟกัส damage ด้วยค่ะ
ยิงหลังจุดอ่อน
หมอพยายามดู damage ไม่ให้ตัว damage ตายนะคะ เพราะถ้าตัว damage ตายคือจบเนาะ ไม่ต้องรอให้ตัว damage เรียก heal นะคะ
หมอ หมอมันจะเป็นต้องยิงหรอก
ดู damage ด้วยค่ะ
โอ้
โฟกัสฮิวไปเลย
กระตุก
เอออีกนิดเดียวนิดเดียวอีกกระจึงนึงกระจึงนึงอีกกระจึงนึง
ยิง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 จึงนึ่ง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 เออ้
เย้ยิงยิง เย
เฮียอะไรยังไม่จบเฟสสองเติมกระสุนด้วย
ไอ้หนูมาอ่ะ เติมศูนย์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 
ไปไปไปตาม
จับคู่เลยจับคู่เลย
ที่วางไว้ไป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 ตัวหมอไปเลยแต่ละจุดเลย
ไป อ่ะนี่มาเฟอร์บี้มาหาเทศบุญ นู่นไปยืนตรงข้ามประเทศเลยนู่นนู่นนู่นถอยหลังไปหน่อยกันนะอ้าวแล้วใครอยู่กับเทศอ่ะอ้าวสรุปเทศอยู่กับใครอ่ะ
เฟอร์บี้ไปยืนเทศบาล
เทศอยู่กับผมนี่ปะ เทศบาลอ่ะเป็นเพื่อนแต่เป็นเพื่อนตัวน้อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วตัวเขาอยู่ไหนวะ
ดูชื่อเพื่อนด้วยครับ
เนี่ยอยู่นู่นนู่นนู่นหมอไปยืนนั้นไหนอ่ะไหนหมอ น้องหมอไปยืนอยู่ตรงข้ามนะโอ้ยยืนใกล้นะโดนกัดตูดด้วย
โอ้ย กูเล่นไงวันนี้กระตุกชิบหายเลย
น้องไปอยู่โคนหินเลยก็ได้นะคอยยิงอ่ะช่วยกันยิงอ่ะ
เฟอร์บี้ไปเปิดหายแล้ว
อี
เครื่องมันร้อน
เออเนี่ยเรายืนตรงข้ามอ่ะมันจะได้เห็นเลือดกันไง ได้ฮิวง่าย เออ
ใกล้แล้วใกล้อ้วนแล้วใกล้อ้วนแล้วใกล้อ้วนแล้วเอออ้วนไอ้จัดเอาเลย
เฮ้ยตัวอ้วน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 
โอเคเหลืออีกสองเหลืออีกสองเหลืออีกสอง
สวย
หมอครับหมอหมอครับ
โอ้ยเหี้ย
โอเคโอเค
อะไรช่วยฮิวไม่ขึ้น
โอเคเดี๋ยว
เฮ้ย
อ้วนมากตอนนี้บอกเลยอ้วนตรงนี้อ้วนมากโอเคกำลังลากกำลัง
ลากไปลากไปลากไป อ้วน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 เต้าอ้วนเต้าอ้วนเต้าอ้วน ลากเลยลากเลยลากเลย
โอเคแดงนะแดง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 
ตัวไหนแดงตัวไหนแดง
ตัวข้างๆตรงอ่ะ
สวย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 ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
ตัวเดียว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  อาจารย์ลากอยู่ปะเอออาจารย์ลากอยู่
สวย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  ตัวแดงเรียกนะตัวแดงเรียกนะ
ยังอาจารย์ลากอยู่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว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 เฮ้ยแดงเท่เท่เอาเลยเท่เอาเลย
แดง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 
เอาเลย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 
สวยสวย
โอ้โหกระตุก
โอเคสวยงามครับผม
สวยงามเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลิศเลิศเลิศ
ไปงัดต่อครับผมตัวนี้
เลิศค่ะเลิศค่ะโอ้ยตัวอะไรกระตูดเยี่ยมมาถึงกับกระตูดเลยเลย มาแปลงร่างเลยแปลงร่างเลยอัดเลย
เฮ้ยเทศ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 
โอ้ โอ้ย
น่ะซ้ายทางซ้ายทางซ้ายของบอส สวย
เอ้ยไอ้เหี้ยมันบักเว้ยแรงงานมันบักไอ้เหี้ยมันไม่เห็นไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว
ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหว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 
มันเห็นแค่ยืนโดนล็อกไอ้เหี้ย แต่ยิงได้นะไอ้เหี้ยยิงแล้ว damage ขึ้นนะแต่ไม่เห็นเฮ้ยโดนล็อกโดนล็อก เอ้ยดังนั้นหลังขวาขวาขวา
อยู่ไหนวะ โอเคโอเคโอเค
ขวามือขวามือ
เห็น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 ได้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 
เอ้ย เออสวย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  ดีทำดีทำดี โอ้ยไอ้เหี้ย เอ้ยสวยผ่านโอ้ยขอบคุณครับ
สวยครับ
<laughs> แต่ตีหมอสามรอบสามรอบเพราะว่ายิง
เยอะ
<laughs> ไอ้นั้นตาย